จะบอกอะไรให้นะ เลขาคนสนิทของท่านประธานจินเซิงกรุ๊ปคือป้าของฉันเองแค่ฉันโทรกริ้งเดียวแกก็ไม่มีวันได้มาคุ้ยขยะที่นี่อีก แค่ฉันโทรกริ้งเดียวแกก็ไม่มีวันได้มาคุ้ยขยะที่นี่อีกครับคุณป้ารีบลงมาหน่อยครับมีคนมาก่อความวุ่นวายด้านล่างโอเคครับ
โปรเจกต์ไห่เทียนคงไม่ร่วมมือกับตระกูลฉีแล้ว
นี่แกจะพูดอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอฮะ
คุณชายหลินพูดอะไรก็คือตามนั้นคุณชายหลินคะลูกชายตระกูลฉีได้ล่วงเกินท่านกรุณาให้โอกาสตระกูลฉีอีกสักครั้ง
ป้าครับป้าต้องเกรงใจไอ้เด็กเก็บขยะขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยแกอยากให้ตระกูลเราชิบหายหรือไงยังไม่คุกเข่าขอโทษคุณชายหลินอีก
ฮะ ทำไมผมต้องไปขอโทษไอ้เด็กเก็บขยะนี่ด้วยอะ
คุณฉี
ไปไป
เลขาฉีผมมีสิทธิ์ตัดสินใจเรื่องพันธมิตรของโปรเจกต์ไหเทียนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นำตระกูลฉีออกรวมไปถึงอุตสาหกรรมที่ร่วมมือกับตระกูลฉีทั้งหมดผมไม่อยากให้ตระกูลฉีหาเงินได้สักหยวนจากโปรเจกต์ไหเทียน
ค่ะ
ผมไม่อยากให้ตระกูลฉีหาเงินได้สักหยวนจากโปรเจกต์ไหเทียน
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แกนี่มันตระกูลฉีรอโอกาสมาตั้งยี่สิบปีแกกลับทำลายในพริบตาแกถูกเฉดหัวออกจากบ้านแน่
ไม่นะป้าหมายความว่ายังไง
คุณฉี
ไอเด็กเก็บขยะนั่นมาเป็นใครกันแน่ฮะ
ไม่นะคะฉันอยู่กับมันมาตั้งหกปีแค่สินสอดสี่แสนห้ายังหาไม่ได้มันก็แค่พวกหลอกลวงไม่งั้นฉันคงไม่เลิกกับมันหรอกค่ะ
ใหญ่บ้าเอ้ยแล้วป้าฉันจะเชื่อมันได้ยังไงไอ้หลอกลวงนั่นมันสามารถจัดการตระกูลฉันได้ยังไงเธอนั่นแหละนางตอแหลไร้ค่าอย่าแม้แต่จะคิดเลย ใส่หัวไปซะ
จะเป็นเศรษฐีหมื่นล้านต้องเริ่มจากการเก็บขยะ
เอ้ยเอ้ยไอ้หนุ่มนี่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้หนุ่มนี่ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ
คุณตาผมทำผิดตรงไหนบอกผมก็ได้นะครับ
อืม
แกจะมาตีมึนอะไรตาเก็บขยะที่นี่มาจะเป็นสิบปีแล้วยังไม่เคยเจอคนไหนมาแย่งขยะเลยแกอายุยังหนุ่มยังแน่นจะมาแย่งอะไรคนแก่อย่างพวกเราไม่คิดว่าเป็นการเห็นแก่ตัวหน่อยเหรอ
ใช่เลยไอ้หนุ่มน้อยแกก็ไม่ได้แขนขาดขาขาดหางานทำง่ายจะตายแต่กลับมาทำแบบเนี้ยไม่สนใจหัวอกคนแก่เหรอ
คุณตาคุณยายวางใจเถอะครับผมหาเงินเดือนนี้ก็ไปแล้วไม่เก็บเยอะแน่นอน
แค่เก็บขยะจะหาเงินได้สักเท่าไหร่เชียวฮะพ่อหนุ่มแกไปหางานทำเถอะจะได้ไม่ต้องมาเสียใจตอนแก่
พูดแบบนี้เพราะพวกคุณเสียใจตอนแก่เหรอครับ
นี่แก
นี่เงินเดือนเกษียณพวกเราตั้งแปดพันมากกว่าเงินเดือนแกอีกพวกเราแค่มาเก็บขยะแก้เบื่อแกจะเอาอะไรมาเทียบกับพวกเรา
ใช่
มีเงินเข้าบัญชีแปดล้านหยวน
เออ
วันนี้เงินเดือนเข้าบัญชีอีกแล้วเอองั้นผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย วันนี้เงินเดือนเข้าบัญชีอีกแล้วงั้นผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
แปดล้านหยวนจะทำไมเขาหาเงินได้เยอะขนาดนั้น
หรือว่าเขาอาจจะเก็บของล้ำค่าได้
เฮ้ย
ไหน
ไหนไหน
นี่ ที่นี่คือภัตตาคารตะวันตกระดับสูงต้อนรับเฉพาะแขกเท่านั้น
ผมจะมาทานข้าวที่นี่ทำไมถึงไม่ใช่แขกล่ะ
ภัตตาคารตะวันตกนี้ราคาต่ำสุดอยู่ที่ห้าร้อยหยวนคนเก็บขยะแบบแกจะจ่ายไหวไหมรีบออกไปซะอย่าเสียเวลาเลย
จะจ่ายไหวไม่ไหวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุณเป็นถึงห้องอาหารระดับสูงแต่ผมยังดูไม่ออกเลยว่าสูงตรงไหน
แก
พี่หนานให้เขาเข้ามาเถอะถ้าผู้จัดการรู้พี่จะแย่เอานะ
ก็ได้งั้นทำให้ฉันดูหน่อยละกันว่าแกจะจ่ายไหวไหม นี่คุณที่นี่ชุดอาหารที่ถูกที่สุดคือชุดดีห้าร้อยสี่สิบหยวนคนเก็บขยะคิดอยากจะกินอาหารตะวันตกเหรอ
ผมขอดูเมนูได้ไหม ผมขอดูเมนูได้ไหม
ที่นี่ค้างจ่ายไม่ได้นะคะคุณเลือกชุดดีตามที่ฉันแนะนำก็พอแล้ว
ก็อาหารชุดไหนแพงสุด
ฮะ
ผมถามว่าอาหารชุดไหนแพงสุดผมก็จะทานอันนั้น
แค่คนเก็บขยะอยากจะกินอาหารที่แพงที่สุดเหรอแกจะจ่ายไหวว่างั้นฉันละขายหน้าแทนจริงๆ
คุณจะรู้ได้ไงว่าผมจ่ายไม่ไหวผมบอกอยากทานก็เอามาสิ
ก็ได้ชุดอาหารแพงที่สุดหนึ่งที่คอยดูถ้าแกจ่ายไม่ไหวฉันจะขยี้แกให้จมดินเลย
คุณคะนี่ชุดอาหารแพงที่สุดของคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก่อนทั้งหมด เจ็ดหมื่นเก้าพัน หยวนเงินสดหรือรูดบัตรดีล่ะ
รูดบัตรไม่มีรหัสอ๋ออีกอย่างขอไวน์แดงเพิ่มอีกขวดหนึ่ง
กล้าคิดจะเอาบัตรที่เก็บได้มาหลอกฉันอยากได้รางวัลตุ๊กตาทองสิท่า ฉันจะคอยดูว่าแกจะแถยังไงเสี่ยวเหมิงเอาบัตรนี้ไปเช็คว่ามีเงินไหม เสี่ยวเหมิงเอาบัตรนี้ไปเช็คว่ามีเงินไหม
พี่หนานนี่มันบัตรของธนาคารฉีเทียนนี่
เธอว่ายังไงนะบัตรธนาคารฉีเทียน ที่คนรวยระดับหมื่นล้านก็ยังทำไม่ได้เขาเป็นแค่คนเก็บขยะแท้ๆคุณคะนี่บัตรของท่านค่ะ ฉันยอมคุณขนาดนี้แล้วยังจะเอาอะไรจากฉันอีก
คุณดูแคลนผมตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาทั้งสารพัดคำดูถูกทั้งเยาะเย้ยผมตอนนี้เห็นผมมีเงินหน่อยก็ปั้นหน้าเข้าหาพวกจิตใจต่ำตม
เจ้านานเกิดอะไรขึ้นฉันบอกเธอไปตั้งกี่รอบแล้วแขกที่มาที่นี่ล้วนเป็นพระเจ้าห้ามเลือกปฏิบัติคุณผู้ชายคะเพราะฉันบกพร่องเองเลยทำให้ท่านต้องเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีเอาอย่างนี้นะคะมื้อนี้ให้ท่านทานฟรีและอีกอย่าง มื้อนี้ให้ท่านทานฟรีและอีกอย่างตั้งแต่นี้ไปเธอโดนไล่ออก
ผู้จัดการหมิงให้โอกาสฉันอีกสักครั้งเถอะค่ะคือฉัน
เธอรู้ไหมว่าท่านผู้นี้เป็นใคร
เขาก็ดูเหมือนแค่คนไม่มีเงินนี่คะมาทานข้าวที่นี่สภาพไม่เหมือนคนระดับหมื่นล้านเลยสักนิด
ในมือคุณผู้ชายท่านนี้ถือบัตร black card ของธนาคารฉีเทียนทั้งโลกมีแค่ใบเดียวที่มีวงเงินเกินล้านล้าน
ฮะ ฮะ ล้านล้าน
คุณผู้ชายคะบัตรทอง วี ไอ พี จากทางร้านแล้วค่ะใช้ส่วนลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขออภัยสำหรับเรื่องเมื่อครู่อีกครั้งค่ะ
อาหารฟรีไม่ต้องหรอกนะครับแค่ต้องไปยกระดับนิสัยพนักงานบริการของพวกคุณสักหน่อย
คุณผู้ชายท่านนี้คงจะเป็นมหาเศรษฐีรุ่นสองที่ลองออกมาสัมผัสชีวิตเป็นแน่
ทั้งหมดห้ากิโลครับราคา เก้าจุดแปด หยวนผมให้คุณสิบหยวน
ได้
กระดาษลังรีไซเคิลห้ากิโลหนึ่งหมื่นล้านหยวนโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยกรุณาเช็คยอดเงิน กระดาษลังรีไซเคิลห้ากิโลหนึ่งหมื่นล้านหยวนโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยกรุณาเช็คยอดเงิน
เช้าอันสดใสเริ่มจากการเก็บขยะ
เฮ้ยหลินเป่ย
เหอสู้ไม่ได้เจอกันนานเลยนายทำงานที่นี่เหรอ
ฮะ ใช่สิตอนนี้นายทำงานที่ไหนแล้วอ่ะฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนนายเข้าเรียนที่โรงเรียนดังนี่นาตอนนี้คงได้ดิบได้ดีแล้วเป็นไงลองเอารถไปขับสักคันไหม
ก็ดีแฮะลัมโบกินี่คันนั้นสะดุดตามาก เหอสู้นายดื่มโค้กหมดแล้วฉันขอขวดนะ
<laughs> อะไรนะ
<laughs> ขอบใจ
ฮะ
ขวดโค้กรีไซเคิลหนึ่งขวดหนึ่งแสนหยวน
นายนายเก็บขยะขายเหรอ
อ่ะก็ว่างๆไม่มีอะไรทำเลยมารักษาสิ่งแวดล้อม ก็ว่างๆไม่มีอะไรทำเลยมารักษาสิ่งแวดล้อม
รักษาสิ่งแวดล้อมบ้าอะไรมาเก็บขยะวะไม่คิดเลยว่าไม่เจอกันสิบปีเด็กเรียนดีในวันนั้นจะเปลี่ยนไปขนาดนี้เฮ้ยนายไปก่อนเถอะฉันมีธุระอ่ะขอไปก่อนนะ
นี่เหอสู้ไม่ใช่แกพูดว่าจะแนะนำรถให้ฉันเหรอขอฉันดูหน่อยสิ
เออ แค่คนเก็บเศษขยะยังอยากซื้อรถเบนซ์มันจะน่าไม่อายเกินไปแล้ว
นี่เหอสู้คนนี้เป็นใครวะนายรู้จักเหรอ
เพื่อนสมัยมอต้นน่ะหลินเปยตอนนี้เก็บขยะขายอ๋อเขาอยากจะซื้อเบนซ์น่ะ
<laughs> เก็บขยะมาขายแต่อยากจะซื้อเบนซ์เหรอ
<laughs> ขำตายเลยว่าช่างกล้านะที่เข้ามาในโชว์รูมเบนซ์ของเราอ่ะ
<laughs> นี่ไอคนเก็บขยะแกรู้ไหมว่ารถร้านนี้ขายถูกสุดอยู่ที่สามแสนหยวนน่ะเก็บขยะทั้งชีวิตก็ยังซื้อไม่ได้อะ
เอออย่าพูดมั่วๆสิไม่แน่ในถุงขยะนั่นน่ะอาจจะมีเงินสดก็ได้นี่นะ
พวกนายหุบปากไปเดี๋ยวนี้พวกนายกล้าดูถูกคนเก็บขยะเหอสู้บอกฉันมารถที่แพงที่สุดคือคันไหน
พอได้แล้วฉันพาแกเข้าไปดูก็ถือว่าฉันไว้หน้าแกแล้วนะอย่าจะมาถามหารถแพงที่สุดแกมีปัญญาซื้อ
ฉันถามว่ามันเท่าไหร่
หลินเปยแกรีบออกไปเถอะฉันไม่มีเวลามาเล่นด้วยยังมีหน้ามาถามถึงรถแพงที่สุดอีกรถที่แพงที่สุดรู้ไหมคันไหนไมบัส เอส แปดร้อย ราคาห้าล้านแปดดูทรงแกแล้วเนี่ยห้าสิบแปดหยวนก็ไม่มี เฮ้ย
จ่ายเต็มจำนวน
ได้แกรอเลยถ้าแกกล้าหลอกฉันจะทำให้แกออกจากที่นี่ไม่ได้ นี่มันแบ็คการ์ดของธนาคารฉีเทียนเนี่ยบัดนี้มันหมายถึงคนมีเงินระดับหลายแสนล้านนี่นะ
อ๋อต้องขออภัยคุณชายหลินด้วยครับผมแซ่เหลียวเป็นผู้จัดการของที่นี่เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อครู่การที่มีคนทำให้ท่านเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีต้องขออภัยด้วยครับ
ผู้จัดการช่างมาได้ทันเวลาคงจับตาดูอยู่แล้วแค่อยากจะเลือกปฏิบัติเท่านั้นถ้าคำขอโทษใช้ได้จริงงั้นผมก็พูดจาเสียดสีคุณได้แล้วสิผมมานี่การแนะนำรถก็ไม่ได้แม้แต่น้ำสักแก้วก็ยังไม่มีร้านของคุณบริการแย่ขนาดนี้เหรอ
คุณชายหลินวางใจได้เลยผมจะทำให้ท่านพึงพอใจอย่างแน่นอนเหอสู้ก็ไม่ต้องมาทำงานอีกให้ฝ่ายการเงินสรุปเงินเดือนมาด้วยไปซะ
ผู้ผู้จัดการผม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 ว่าจะได้งานนี้ฉันใช้เส้นสายมาตั้งเยอะเออลิเปยเห็นแก่ความเป็นเพื่อนเก่ามาหลายปีเธอช่วยพูดหน่อยสิ
ผมผมอะไรอ่ะ
โทษทีนะเมื่อกี้นายได้ย่ำยีมิตรภาพของเราไปแล้ว
ฉันฉัน เออ
ผู้จัดการผมอยากทราบว่ารถรุ่น Maybach เอส แปดศูนย์ศูนย์ จะได้เร็วสุดวันไหน
เร็วสุดสามวันครับถ้าได้แล้วเราจะส่งให้ท่านถึงบ้านด้วยตัวเองเลยครับ
ได้
ที่จริงงานนี้มันต้องเป็นของฉันต่างหากทำไมแค่คนเก็บขยะถึงมีทรัพย์สินหลายแสนล้านได้
เดินทางปลอดภัยครับคุณชายหลินและพวกแกทีหลังก็หัดแหกตาดูซะบ้างครับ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 ไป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 
ตรวจพบขยะ ตรวจพบขยะ
ตรงนี้ไม่เห็นจะมีขยะเลย เอ๊ะ
ก้นบุหรี่มูลค่าหนึ่งล้านหยวนโอนเข้าบัญชีเรียบร้อยกรุณาเช็คยอดเงิน
ก้นบุหรี่มวนหนึ่งมูลค่าตั้งหนึ่งล้านเนี่ย
เฮ้ยยังหนุ่มยังแน่นมาเก็บก้นบุหรี่ไม่อายเขาเหรอวะแค่ก้นบุหรี่ถูกๆถ้าเป็นของล้ำค่าไปได้ไม่เคยสูบบุหรี่ดีๆอะเด้ <laughs> มาให้รางวัลแกตัวหนึ่ง <laughs> ไม่เคยสูบบุหรี่ดีๆละสิมาให้รางวัลแกตัวหนึ่ง
ใช่สิเพราะไม่เคยสูบบุหรี่ดีๆ
โอ้ย คนเก็บขยะสูบบุหรี่ราคาแพงได้ไงเนี่ย
ไอ้ยาสูบจนเอียนละ
เฮ้ย คุณหลินครับเชิญทางนี้ครับทางนี้ มีสิทธิ์อะไรมาเปิดกล่องก่อนพวกเรารอเป็นชั่วโมงแล้วคุณชายหลินเป็นแขก วี ไอ พี ของธนาคารฉีเทียนไม่ว่าเรื่องอะไรเขาก็มีสิทธิ์ได้ก่อนครับ
ผมฝากเงินไว้ตั้งสองร้อยล้านเขาฝากเท่าไหร่ถึงได้เป็น วี ไอ พี อ่ะ
พวกเราก็อยากจะดูว่า วี ไอ พี ฝากของล้ำค่าอะไรไว้
ฮะคุณชายหลินครับต้องการให้พวกเขาออกไปก่อนไหมครับ
มันมันไม่ต้อง
ทำไมอ่ะไม่กล้าเอาให้พวกเราดูอ่ะ อยากดูก็ดูให้ดีแล้วกัน อยากดูเหรองั้นดูให้ดีแล้วกัน
โอ้โหไอ้เนี่ย
ก็แค่
เรื่องตลก
เหรอ
ถุงขยะโง่ๆไม่ใช่เหรอ
อะไรวะเนี่ยนี่คือของล้ำค่าของลูกค้า วี ไอ พี ของคุณเหรอไม่ใช่ว่าในนั้นมีขยะอยู่หรอกนะ
อะไร
ฮะ
เอ๊ะ นี่มันกุญแจรถ แลมโบกินี่รุ่น limited นี่
นี่มันโฉนดที่ดินคฤหาสน์หมายเลขหนึ่งหลังละสามร้อยล้านหยวน
นี่คือบัตร Black Card ของธนาคารฉีเทียนทั้งโลกมีแค่ใบเดียวมูลค่าเกินแสนล้าน นี่นี่มัน
ขอโทษทีนะพอดีถุงมันดูเรียบๆไปหน่อย
ถุงใบนี้เป็นเทรนด์ใหม่ของพรรคคนที่มีเงินเหรอ
ชายหลินเป่ยประธานของพวกเราอยากพบคุณสักหน่อยไม่ทราบว่าตอนบ่ายคุณพอมีเวลาไหมครับเชิญทางนี้เลยครับเชิญเลยถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมใช้โอกาสนี้แนะนำเพื่อนให้รู้จักนะครับ
ได้สิ รับซื้อขวดน้ำแร่กระป๋องแตกกระป๋องอลูมิเนียมครับ
ว้ายตายแล้ว นายทำอะไรของนายเนี่ย เครื่องปั้นดินเผาของฉัน <laughs> ชดใช้มาเลยนะ
หนีไปใครสั่งสอนให้แกมาตั้งแผงหน้าประตูมาขายแข่งกับฉันวันนี้ฉันจะสั่งสอนแก
นี่ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับมาครับ ทำไมถึงต้องทำแบบนี้
มันมาแย่งลูกค้าฉันตีมันแล้วไงอ่ะ
การทำธุรกิจต้องพึ่งพาอาศัยกันทำแบบนี้ไม่กลัวเสียชื่อจนลูกค้าไม่เข้าร้านหรือไง
ลูกค้าเหรอแล้วแกเป็นลูกค้าหรือไงต่อให้เก็บขยะทั้งชีวิตก็ซื้อเครื่องปั้นดินเผาราคาถูกของฉันไม่ได้หรอก
ระบบค้นพบขยะรีไซเคิลขยะรีไซเคิล
จริงด้วยเครื่องปั้นดินเผาที่แตกแล้วก็นับว่าเป็นขยะนี่พี่สาวเครื่องปั้นดินเผาพวกนี้ผมจะซื้อเอง
<laughs> ถูกต้องเก็บขยะพวกนี้ให้เรียบร้อยเอาไปขายจะได้สักกี่ตังค์กันเชียว
แก
พี่สาววางใจได้ผมจะจ่ายตามราคาเต็ม
เออเออไม่ได้หรอกไม่ได้
เข้าบัญชีหนึ่งแสนหยวน
โอ้
เข้าบัญชีหนึ่งแสนหยวน
โอ้
หนึ่งแสนหยวนพอไหมครับ
เยอะเกินไปด้วยซ้ำมันเยอะเกินไปไม่ได้หรอกจ้ะพ่อหนุ่ม
ทำเป็นอวดใหญ่อวดโต
เศษเครื่องปั้นดินเผา สิบห้า กิโลกรัม มูลค่า ห้า ล้านหยวน โอนเงินเรียบร้อย กรุณาเช็คยอดเงิน เข้าบัญชี ห้า ล้านหยวน
ห้าล้านหยวนมากพอที่จะซื้อร้านของฉันสิบร้านเลยนะนี่พ่อหนุ่มในเมื่อชอบเครื่องปั้นดินเผาเข้าไปดูในร้านฉันก่อนไหมคุณภาพดีกว่ายายนี่แน่นอน
ผมเป็นแค่คนเก็บขยะไม่เหมาะหรอกครับ
นี่หนุ่มน้อยนายไปส่งฉันที่บ้านหน่อยได้ไหม
ส่งพี่สาวกลับบ้านเหรอครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อยู่ที่ไหนครับ
ไม่ไกลหรอกไปเลยไปเลย
เฮ้ย
เข้ามาเลยมา นั่งตามสบายเลยจ้ะ
ครับ คิดไม่ถึงเลยว่าพี่สาวจะรวยขนาดนี้
<laughs> นี่เสี่ยวหลินพี่สาวอะไรเดี๋ยวแนะนำลูกสาวของฉันให้นะเรียกฉันว่าแม่เลยดีไหม
เอาไม่ได้หรอกครับ
ลูกสาวของฉันน่ะทั้งขาวแล้วก็หุ่นดีสวยมากเลยนะรอเธอกลับมาแม่จะแนะนำให้รู้จักกันเอง รอเธอกลับมาแม่จะแนะนำให้รู้จักเองนี่เสี่ยวหลินวัยรุ่นเขาชอบรถสปอร์ตหรูๆกันใช่ไหมแม่น่ะไม่มีของอย่างอื่นหรอกอันนี้ให้นะ
โรลส์รอยเหรอรถราคาเจ็ดล้านกว่าอย่างโรลส์รอยบอกว่าจะให้ก็ให้ช่างร่ำรวยซะจริงเออพี่สาวเรื่องนี้ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
เอาไปเธอเอาไปไม่เป็นไร
แม่ ทำไมพาคนเข้าบ้านอีกแล้วล่ะถ้าเป็นคนไม่ดีจะทำไง
ลูกสาวฉันกลับมาแล้ว <laughs> เสี่ยวหลินน่ะเป็นคนดีมากเลยวันนี้เขาช่วยแม่ไว้
สวัสดีครับผมชื่อหลินเป่ย
ขอบคุณที่ช่วยแม่ฉันไว้นะคะตอนนี้คุณออกไปได้แล้ว
เอ๊ะแกนี่
เอ่อถ้าอย่างนั้นผมขอตัวนะครับ
เอ๊ะเสี่ยวหลินเอ๊ะแกรีบไปส่งแขกเร็วเข้า
เฮ้ยแม่
รีบไปได้แล้วไปเสี่ยวหลิน
เฮ้ยคนแบบนั้นฉันเจอมาเยอะแล้วจ้องใช้ประโยชน์จากแม่ฉันฉันจะไม่พูดมากแล้วกันอยู่ให้ห่างแม่ฉันเก็บความคิดชั่วๆไว้
ผมไม่ใช่คนไม่ดีนะครับ
พวกมิจฉาชีพ
ผม ผมไม่ใช่คนไม่ดีนะครับ
พวกมิจฉาชีพ
ผม ครับ
คุณชายหลินคุณถึงหรือยังครับ
อ๋อโทษทีผู้จัดการเฉาผมลืมไปเลยผมจะรีบไปครับ
ไม่เป็นไรครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับ
เฮ้ยไปเก็บขยะทางโน้นเลยไปนี่ไม่ใช่ที่ของแกจะมาอยู่
ผมถูกเชิญให้มาทานข้าวที่นี่
มีคนเชิญมาทานข้าวเหรอฉันว่าแกน่าจะมาเก็บเศษอาหารมากกว่ามั้งอาหารที่เหลือจากภัตตาคารอยู่ที่ประตูหลังนู่น
บังเอิญจังเลยนะครับ
สร้างความบังเอิญขึ้นมาแบบนี้สนุกไหมฉันคงประเมินนายต่ำไปที่กล้าสะกดรอยตามฉันทำไมเอาเงินแม่ฉันไปไม่พอหรือไง
ผมไม่ได้ตามคุณมานะ
เป็นแค่คนเก็บขยะกลับจะมาเข้าหาฉันต่อให้ฉันจะขาดผู้ชายฉันก็ไม่สนนายหรอกอย่าให้ฉันเห็นหน้าอีก
แกกล้าตามจีบคุณหนูแห่งตระกูลเสี่ยงเหรอรีบๆเอารถโง่ๆของแกออกไปซะอย่ามายุ่งวุ่นวายที่หน้าภัตตาคาร
ฮัลโหลผู้จัดการเฉารปภหน้าภัตตาคารบอกว่าที่แห่งนี้สูงส่งเกินไปไม่เหมาะให้คนเก็บขยะอย่างผมเข้าไปมื้ออาหารวันนี้ผมขอยกเลิกแล้วกัน
คุณชายหลินคุณอยู่ไหนครับ
ผมอยู่ตรงทางเข้า
ได้ครับคุณชายหลินอย่าเพิ่งใจร้อนนะครับผมจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้ แกทำอะไรอยู่
คุณคือผู้จัดการเฉาแห่งธนาคารฉีเทียนท่านมีเรื่องอะไรบอกผมได้เลยครับ
แกโดนไล่ออกแน่ฉันจะฟ้องไปที่ผู้จัดการของที่นี่เออตายแล้วเชิญทางนี้ครับ คุณชายหลินคนนี้คือเสี่ยงปีว่าหลานสาวของผมเองปีว่าคนนี้คือ
ไม่ต้องแนะนำหรอกค่ะพวกหนูสองคนรู้จักกันดี
ที่ไหนเออรู้จักกันอยู่แล้วเหรอครับเนี่ย
ลุงเฉามันก็แค่คนเก็บขยะคนนึงไม่เหมาะจะนั่งกับเรามั้งคะ
ปีว่าพูดแบบนี้ได้ยังไงคุณชายหลินคือลูกค้าที่ลุงเชิญมานะ
คนแบบมันน่ะเหรอลุงสับสนอะไรไปหรือเปล่าคะเขาจะมาเป็นลูกค้าของลุงได้ยังไงไม่ใช่ว่าลุงพาหนูมาเจอประธานธนาคารเหรอคะ
หุบปากปีว่าอย่าไปทำให้คุณชายหลินต้องโกรธ
แผนการนายนี่ยอดเยี่ยมจริงๆหลอกแม่ฉันแล้วลุงเฉาก็โดนนายหลอกไปด้วยเอาเถอะในเมื่อลุงเฉาให้เกียรตินายงั้นนายก็กินข้าวให้ดีๆแล้วกันอย่าว่าแต่พยายามเข้าหาฉันเลยอย่างนายน่ะฉันไม่ให้ค่าหรอกน่าขยะแขยงซะจริงๆ
บังเอิญจังความคิดเราตรงกันเลยผู้จัดการเฉามื้อนี้ยังไงก็กินไม่ได้แล้วล่ะผมขอตัวก่อน
เออ เออคุณชายหลินกรุณาใจเย็นก่อนนะครับหลานสาวคนนี้ของผมไม่รู้เรื่องอย่าโกรธเลยผมจะไล่เขาไปเดี๋ยวนี้ไปไปออกไปได้แล้วไป
เฮ้ยอะไรกันคะลุงเฉาลุงโดนมันหลอกแล้วมันเป็นแค่คนเก็บขยะนะคะ
เออ
ฮะประธานธนาคารลีหนูได้ยินคุณลุงพูดถึงมานานวันนี้ได้เจอสักทีนะคะ
ไอ้ยา
ฮะ
คุณคือคุณชายหลินเป่ยใช่ไหมครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมคุณโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้คือนามบัตรผมคุณชายเป็นวัยรุ่นที่ประสบความสำเร็จมากครับ
ประธานลีที่เป็นประธานธนาคารฉีเทียนก็ถือว่ามีความสามารถมากเช่นกัน
เทียบกับคุณแล้วไม่ติดเลยครับความร่ำรวยของคุณสามารถซื้อธนาคารฉีเทียนของพวกเราได้เลยด้วยซ้ำ
เป็นไปได้ยังไงนี่นายหลอกคุณแม่คุณลุงทั้งประธานหลีได้ยังไง
พอได้แล้วเธอทำแบบนี้กับคุณชายหลินไม่ได้นะดูเหมือนว่าธนาคารฉีเทียนของเราจะต้องพิจารณาเรื่องการทำงานร่วมกันของตระกูลเซี่ยงของเธอใหม่แล้วนะ
หลานโง่ถ้าไม่ใช่อานิสงส์ของคุณชายก็จะได้เจอประธานหลีละตายแล้วทุกคนอย่ามัวยืนกันอยู่เลยนั่งครับนั่งนั่งนั่งเลยนะครับ
ต้องโทษมันนั่นแหละ
คุณชายหลินตอนนี้ทั่วทั้งมณฑลหนานรู้จักชื่อของคุณชายหมดแล้วหลายบริษัทติดต่อมาจะพูดคุยเรื่องการลงทุนกับคุณไม่ทราบว่าเรื่องนี้จะมอบให้ทางธนาคารพวกเราดูแลได้ไหม
ได้อยู่แล้วครับ
อ่าขอบคุณครับ
เขาจะมีเงินสักเท่าไหร่กันเชียวยังจะลงทุนอีกประธานหลี่คะที่ฉันมาวันนี้เพราะมีเรื่องอยากจะขอร้องเมื่อวานภัตตาคารหวงเฮ่อถูกมหาเศรษฐีลึกลับซื้อไปด้วยราคาที่สูงมากฉันอยากขอให้คุณช่วยตรวจสอบตัวตนของเขาให้หน่อยได้ไหมคะตอนนี้ฉันมีโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์นึงอยากจะพูดคุยกับเขาหน่อย
หวงเฮ่อเหรอ
อย่าเสือกได้ไหม
หืม
และยังมีอีกเรื่องนึงตระกูลเซี่ยงอยากจะร่วมลงทุนในโปรเจกต์ไหเทียนแต่ว่าบริษัทจินเซิงกรุ๊ปบอกว่าโปรเจกต์ไหเทียนถูกดูแลโดยมหาเศรษฐีลึกลับอยู่ก็เลยอยากให้คุณช่วยชี้แนะหน่อยค่ะ
เอ้ยที่ไม่เผยตัวตนของคุณชายเพราะว่ากลัวเธอจะกังวลแต่กลับทำให้คุณชายไม่พอใจซะได้
ผมว่าไม่จำเป็นต้องพูดแล้วล่ะ
เฮ้ย
เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนาย
คนที่คุณตามหาก็คือผม
นายเหรอ
คนที่ซื้อภัตตาคารหวงเฮ่อพันล้านก็คือผมคนที่สามารถตัดสินใจกับเงินแสนล้านของโปรเจกต์ไหเทียนได้ก็คือผม
ลุงเฉาคะ นี่มันไม่จริงใช่ไหม
เฮ้ย
แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะร่วมมือกับคุณผู้หญิงหรอกกลัวว่าคุณผู้หญิงจะเข้าใจผมผิดว่าผมจะแอบวางแผนชั่วร้าย
ฮะ
ข้าวมื้อนี้เอาเป็นว่าไว้ก่อนแล้วกัน ขอตัวนะครับ
คุณชายหลินครับผมจะไปส่งเอง เฮ้ย
ลุงเฉาคะตกลงแล้วหลินเป่ยคนนี้เป็นใครคะ
เดิมทีอยากจะใช้โอกาสนี้ให้แกทำความรู้จักกับคุณชายหลินเป่ยแต่แกเนี่ยกลับไม่รู้อะไรสักอย่างแกทำให้คุณชายหลินเป่ยเกลียดฉันไปแล้วครั้งหน้าไม่ต้องมายุ่งกันอีก
ฮะมันก็เป็นแค่คนเก็บขยะนี่คะ
ผม คือคนเก็บขยะของเก่าของเก่าของรีไซเคิลเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าถ้วยสแตนเลสกระดาษลังของเก่าของเก่าของรีไซเคิลเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าถ้วยสแตนเลสกระดาษลัง
ขวดน้ำเปล่าหนึ่งขวดมูลค่า หนึ่งพัน หยวน ขวดน้ำเปล่าหนึ่งขวดมูลค่า หนึ่งพัน หยวน กระป๋องหนึ่งใบมูลค่า สองพัน หยวน กล่องนมหนึ่งกล่องมูลค่า สองพัน หยวน
เงิน หกพัน หยวนถึงมือแบบง่ายดายจะมีอะไรง่ายไปกว่าการเก็บขยะอีกไหมเนี่ย
เซียวเซียโตขึ้นอย่าเป็นแบบคนนั้นเด็ดขาดนะลูกอายุน้อยแถมไร้ทักษะก็ต้องมาเก็บขยะเลี้ยงชีพโตขึ้นถ้าหนูหาแฟนอย่าเอาแบบนี้เด็ดขาดเลยนะ ฮะ ตอนนี้อาชีพเก็บขยะมีอนาคตได้ขนาดนี้เชียวเหรอ
โถ่เอ้ยชีวิตของพวกคนรวยเนี่ยมันน่าเบื่อซะเหลือเกินส่วนวันนี้ไปกินข้าว ที่โรงแรมตี้หาวแล้วกัน
ขับรถไปแล้ว
ปกติฉันไม่กล้ามองที่นี่สักนิดไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเวลาผ่านไปแค่ปีเดียวอย่าเรียกว่ามาทานข้าวประจำเลยเหมือนเราซื้อที่นี่ไปแล้วด้วยซ้ำ
ขออภัยด้วยค่ะคุณผู้ชายเราไม่ต้อนรับแขกที่แต่งกายไม่เรียบร้อยค่ะ เราไม่ต้อนรับแขกที่แต่งกายไม่เรียบร้อยค่ะ
งั้นแบบไหนถึงนับว่าแต่งตัวเรียบร้อยล่ะ
อย่างน้อยต้องใส่สูทผูกไทและสวมรองเท้าหนังค่ะ
คุณผู้ชายเราได้นำรถบูกติเวรอนรุ่น limited เข้าจอดที่ส่วนตัวแล้วค่ะนี่กุญแจรถค่ะ
ตอนนี้ผมแต่งตัวเรียบร้อยหรือยังครับ
เชิญได้เลยค่ะเมื่อครู่ดิฉันมีตาหามีแววไม่หวังว่าท่านคงไม่ถือสา
เงินบนโลกนี้มันตัดสินคนได้จริงๆ
แต่งตัวซะธรรมดาเชียวแต่ขับรถหรูขนาดนั้นนี่เป็นการถ่อมตัวของผู้คนรวยเหรอ
หล่อมากเข้าไปอ่อยตอนนี้จะทันไหมอะ
ไวน์ชาโต้ปีแปดสองสองขวดสเตอร์เจียนอิหร่านราดซอสสองแล้วก็เนื้อสไลด์อเมริกาอย่างดีชุดหนึ่ง
เฮ้ย ท่านคือคุณชายหลิน
คุณคือ
ครั้งที่แล้วพวกเราเคยเจอกันที่งานประชุมของจินเซิงกรุ๊ปคุณหลินชอบมาทานข้าวที่นี่เหรอครับอ๋องั้นเดี๋ยวผมเลี้ยงเองนะครับ
ไม่เป็นไรครับผมอยากทานเงียบๆ
เฮ้อ
ลินเปย ลินเปย
เฮ้ย
ฉันสำนึกแล้วคุณให้โอกาสฉันสักครั้งเถอะนะ
ตอนแรกผมอยากมีความสุขกับคุณแต่วันที่ผมมีทุกอย่างน่าเสียดายที่คุณทิ้งผมไป
มานี่เลยนางสารเลว เฮ้ย ยังไม่พออีกใช่ไหมเห็นคุณชายหลินหนุ่มกว่าหน่อยก็อยากได้จนตัวสั่นแล้วเหรอนางร้านช่างไม่เจียมกะลาหัวคนสำคัญแบบเขาจะต้องการผู้หญิงแบบเธอเหรอ
หงเหยียน มีอะไรเหรอ
หลินไปรีบมาที่บ้านฉันช่วยด้วย
หงเหยียน คุณเป็นอะไร หงเหยียน
ขอแนะนำนะคะนี่คือแฟนของหนูชื่อหลินเป่ย
หงเหยียนคุณคิดจะทำอะไรเนี่ย คุณลุงคุณป้าสวัสดีครับ
แกทำงานอะไรล่ะ
ผมเก็บขยะขายครับ
ดื้อดึงไร้อนาคตยุ่งเหยิงไม่มีระบบทำตัวไม่ถูกกาลเทศะ
หงเหยียนลุงเฉินเองเห็นเธอตั้งแต่น้อยตระกูลเราทั้งสองก็แนบชิดกันเป็นอย่างดีตอนนี้ลูกชายลุงก็กลับมาพัฒนาประเทศยังพอเรียนรู้ดูใจกันไปก่อนได้นะ
คุณลุงพูดอะไรก็ไว้หน้าแฟนหนูด้วยค่ะหนูมีแฟนแล้วไม่รับเพิ่มค่ะ
เฮ้ยนี่หงเหยียนแค่คุณไม่อยากแต่งงานกับผมก็ไม่ต้องถึงขั้นพาเด็กเก็บขยะมาทำให้ขยะแขยงก็ได้ คุณไม่อายเหรอที่ต้องอยู่กับเขาน่ะ หนานทงพูดอย่างนี้มันทำให้คุณหลินเสียความมั่นใจแบบนี้ไม่ดีนะคุณท่านซ่งลูกชายผมคนนี้เป็นคนตรงไปตรงมาอย่าต่อว่าเลยเรื่องพวกเด็กๆให้เขาจัดการกันเองแกน่ะ ไหนลองบอกซิว่าแกมีอะไรที่คู่ควรกับหงเหยียนน่ะ
ก็คงจะดีกว่านายไม่น้อยแหละ
เฮ้ยนี่แกมั่นใจก็ดีงั้นเรามาพิสูจน์กันเลยให้หงเหยียนได้รู้ว่าที่จริงแล้วเธอควรจะรักใครกันแน่
อืม
คุณลุงคุณป้าครับหลังหงเหยียนแต่งกับผมแล้วบ้านรถหุ้นภายในใต้ชื่อผมจะแบ่งให้หงเหยียนครึ่งหนึ่งถือว่าเป็นคนตระกูลเฉิงคนหนึ่งแค่ทรัพย์สินที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงผมก็สามารถทำให้ไอ้ขยะนี่ไปได้ไกลไปได้ไหน ไหนแกมีอะไรจะงัดออกมาสู้ฉัน
ในเมื่อถึงขั้นนี้แล้วงั้นก็มาวัดกันเลย
นี่คือใบปริญญาจากมหาลัยฮาร์วาร์ดอสังหาใจกลางมณฑลใต้สิบหลังมูลค่าเกินพันล้าน นี่คือเรซูเม่ของผมในนี้มีทุกรางวัลและความสำเร็จที่ผมเคยได้รับมา ผมลงทุนกับธุรกิจน้อยใหญ่ทั้งภายในและภายนอกประเทศมูลค่าหุ้นเกินหมื่นล้าน แกล่ะมีอะไรบ้าง
บัตรสำรองหมื่นล้านหมื่นล้านหมื่นล้านแล้วก็หมื่นล้าน
เป็นไปไม่ได้นี่มันบัตรสำรองหมื่นล้านของธนาคารฉีเทียน
อ๋อมีอีกใบอ่ะ ผมน่ะเหรอไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ ไม่ได้เรื่องด้วยซ้ำนอกจากมีเงินนิดหน่อยอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเลย
พ่อคะทุนเริ่มโปรเจกต์ไหเทียนหมื่นล้านหยวนเป็นเงินลงทุนของหลินเป่ย
โอ้
เรื่องแฟนลูกทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้ล่ะ
<laughs> หงเหียนลูกมีแฟนดีขนาดนี้คุณจะพามาแนะนำให้เร็วกว่านี้นะ
อืม ตกลงแกเป็นใครกันแน่
คนเก็บขยะไง
เป็นไปไม่ได้อะคนเก็บขยะพ่อครับแบบเป็นอะไรไปอะอ๋อนึกออกแล้วคุณคือมหาเศรษฐีพันล้านที่มักจะปรากฏตัวอยู่บ่อยๆอะ
โอ้
คุณท่านส่งธุระในบ้านของผมตระกูลฉีเขาไม่รบกวนแล้วพวกเราขอตัวก่อนพวกเราขอตัวก่อนไปเถอะพ่อนี่มาเรื่องอะไรกันน่ะ ลูกเขยเอ๋ยในเมื่อลูกกับหงเยียนก็ชอบพอกันก็หาเวลาไปบอกกล่าวผู้ใหญ่กันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะดูฤกษ์ยามไว้ให้
<laughs> ใช่ใช่
หงเหยียน
หืม
คุณจะแต่งกับผมจริง
คุณไม่อยากแต่งกับฉันเหรอคะ
เพราะผม
อัปเกรดระบบโค้ชโปรดเตรียมตัวให้พร้อม